แกจะมาขวางทำไมเนี่ย
เดินไม่ดูตามมาตาเรือเลยดูแต่เกาหลีอยู่นั่นแหละ
ก็ดูคนหล่ออยู่อ่ะ
โอ้เกาหลีอะนะ
อืม
ไม่สนใจหรอก
ไอ้บ้า
คนไทยนี่คนไทย คนไทยไม่ดูหรอกเกาหลี วันวันดูแต่เกาหลีเลอะเทอะว่ะ
เฮ้ยแก ปายูชอนจมูกโคตรโด่งอ่ะ
ของปลอม เป็นแห้งเลยดูดิโอ้โห
ตาก็สวยอ่ะ
กรีดมาเนี่ยมีดหมอโอ้กรีดสลึกเลยกี่เมตรนะ
เอาแต่หน้าเรียวอ่ะ
ดูเหล่ากานี่เกิดมาเงี้ยเนี่ยบาร์เนี้ยเหลามาซะแหลมเลย
แกโรคจิตปะเนี่ยพูดอะไรขัดตลอดอ่ะ
แกในโรคจิต
เฮ้ยแกแกรู้เรื่องวันแห่งความรักของเกาหลีปะ
เกาหลีอีกแล้วเหรอ
ก็วัน Pepero Day อ่ะ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด มันจะเป็นวันที่คนเกาหลีอะเขาให้ Pocky กับคนที่เขาแอบชอบกันเว้ย
แล้วไง
แกว่าถ้าฉันเอาไปให้คนที่แอบชอบอะฉันจะสมหวังปะวะ
ฉันจะไม่รู้แก เป็นเอามากเนี่ย
อ้าวจะไปไหนอะ
กินข้าวหิว
ไปด้วย
เป็นกราฟด้วยแล้วก็เป็นสรุปคำพูดด้วย
เฮ้ยแจจุงกับทวิตเตอร์ด้วยอะ
เล่นอะไรอ่ะ กินข้าวดิ
แค่นี้ก็ต้องดุด้วยอะ
กินข้าว กินผักด้วยผักมีประโยชน์ เป็นไรอ่ะ
พี่ออฟมาแกโคตรหล่อเลยอะ ปากห้อยเหมือนยูชอนเลยอะตาเหมือนแจจุงอะแล้วจมูกอะก็เหมือนยูโน่อะหล่อแก
หล่อตรงไหนวะ
อิจฉาก็บอกมาเหอะ
งั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ จะรีบไปบอกอะไรรุ่นพี่คนนั้นหรือไง มานี่ดิ เราไม่รู้หรอกนะว่าแกเอา Pocky ไปให้ใครอ่ะ แต่เราขอได้ปะ
ฮะ
เออเราขออ่ะ นี่แก ไม่ใช่รุ่นพี่คนนั้นเหรอ
เคียงข้างฉันมาแสนนาน
คนที่ชอบกับคนที่ใช่อ่ะมันไม่เหมือนกันหรอก
และเธอคือคนที่ใช่ ฉันรู้ในวันนี้ฉันแน่ใจ
เฮ้ยชอบเหรอ
คือความจริงฉัน
ชอบเราเหรอ
เออชอบ
ชอบเหมือนกัน
และสวยงาม คือคนเดียวที่คอยอยู่เคียงข้างกัน คือคนเดียวที่ห่วงฉันด้วยใจจริง แม้ไม่ใช่คนที่ฉัน